สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะพาเฮ็ดนะครับเนี่ย ลับคม มีดนะครับคมมีดคมพร้านะครับ ให้คมๆนะครับ รู้ดูรู้ได้ยังไงว่าจะคมหรือไม่คมนะครับ ก็ลองเอาไปปาดกระดาษดูนะครับปาดของที่อ่อนๆนะครับถ้าปาด เข้าก็แสดงว่าผ่านนะครับ เนี่ยหรือ เส้นขนนะครับโกนหนวดโกนอะไรนะครับ ตัวนี้ ทั้งขาวนะครับทั้งขาวทั้งคมนะครับดูเอามือแต่ดูแล้วก็จะเป็น เขาเรียกหยาบๆหน่อย แสดงว่าคมนะครับ รู้สึกว่าคมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้รับนะครับตัวนี้ยังไม่ได้รับ สอนวิธีการรับนะง่ายๆนะครับ ไม่ถึงนาทีถ้าทำเร็วนะครับ ตัวนี้ยังไม่รับนะครับยังไม่ขาวนะครับ ขาวด้วย คมด้วยนะครับ นะครับ สองดวงนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ โดยใช้นะครับใช้เนี่ย นี่นะครับ ลูกหนูเล็กนะครับลูกหนูนะครับตัวนี้ผมเรียกลูกหนูเนาะ ใช้วิธีเกลี่ยนะครับ โดยใช้ใบใบกระดาษทรายนะครับใบกระดาษทราย แนะนำนะครับกระดาษทรายแบบไหนก็ได้นะครับ มันจะมีสองแบบนะครับแบบตัวนี้แบบหลังแข็งนะครับ กับแบบหลังอ่อนนะครับคือไม่มีหลังนะครับ หลังแข็งกับหลังอ่อนนะครับตัวนี้ผมมีแต่หลังแข็งเนาะ ก็ใช้หลังแข็งนะครับ ทำไม เขาจะถามต่อนะครับทำไมถึง ไม่ใช้พวกหินเจียนะครับเพราะ เพราะถ้าเป็นหินเจียนะครับ ถ้าขัดแล้วนะครับมันจะไม่เรียบนะครับมันจะไม่เรียบเหมือนดวงนี้นะครับนี่ จะไม่เรียบนะครับจะไม่เรียบจะไม่เงานะครับ พื้นจะขรุขระนะครับตัวนี้มันจะเรียบไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นกระดาษทรายมันจะละเอียดกว่ากันนะครับ ขัดเหล็กขัดอะไรจะเรียบกว่ากันนะครับ ถ้าใช้หินเจียนจะเป็นขรุขระนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลอง ทำให้ดูเลยนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ดูข้างที่ยังไม่ได้รับนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ จะเป็นดำๆนะครับ ดูข้างรับนะครับ เนี่ย ขาวแตกต่างกันมากครับ <coughs> เนี่ย ยังร้อนอยู่นะครับนี่ยังยังร้อนอยู่ เพราะว่าเป็นกระดาษทรายครับ ยังไม่คมนะครับ เพราะว่าเนี่ย รับด้านเดียวนะครับ ถ้าจะให้คมก็กดกดให้ขัดบริเวณคมมันด้วยนะครับ กดลงกดลงนะครับ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้า ตัวนี้ผม ถนัด มือได้ทั้งสองด้านนะครับนี่ ด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยคม มันจะร้อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คมนะครับ คมไม่คมก็น่า โกนขนหน้าแข้งขาดอยู่นะครับ ถ้าโกนขาดก็ถือว่าคมนะครับ นี่ ทำให้ดูนะครับ นี่ ด้ามหนึ่งนะครับ ยังไม่รับนะครับ เร็วนะครับ ทุกวันนี้เร็ว ไม่ต้องใช้หินหินลับมีดนะครับ ก็ เนี่ยใช้ลูก พวกหินเจียพวกนี้เนี่ยครับ หินเจียนะครับ ตัวนี้เป็น กระดาษทรายเก่าหน่อยจะขัด ขัดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีนะครับ มันจะละเอียดนะครับ มันจะไม่กัดเนื้อเหล็กเรา เนื้อเหล็กเราก็จะดูละเอียดนะครับ เนียบๆนะครับ มันจะไม่ขรุขระนะครับ ลองดูนะครับ ทดลองดู ถ้าใช้หินเจียมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ มันจะไม่เนียนแบบนี้นะครับ จะเป็นจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน นี่นะครับ จะเอาให้ดูนะครับ ตัวรับเรียบร้อยกับตัวยังไม่รับนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ ถ้าจะให้ขาวกว่านี้ก็ขัดนานหน่อยนะครับ แต่ไม่เน้นขาวนะครับ เน้นความคมความเข้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้เสร็จนะครับ เพราะว่ามีสามอันก็จะทำให้เสร็จนะครับ